ไก่น่ากินมากพูดดูดิ
ต้มมาใหม่ๆเลย้เห็นปะ
โอ เอ็นไก่น่ากินเนาะ
เส้นเติมกี่รอบก็ได้
เฮ้ยเอาจริง
ใช่
เรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่นะคะ อยู่ก่อนถึงดอนทองค่ะทุกคน พอดีว่าเราไม่เคยกินร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแวะกินกันว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ราคาบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าเป็นบุฟเฟ่ราคาหกสิบเก้าบาทนี่เราสามารถตักได้อีกตามใจเลยนะทุกคนนี่มีขาไก่นะคะ ขาไก่น่ากินมากพูดดูดิ
เส้นเติมกี่รอบก็ได้
เฮ้ยเอาจริง
ใช่
เฮ้ยเส้นเติมกี่รอบก็ได้หรอ
ถามแล้ว ถามแล้วถามแล้ว
ตอนแรกเราเข้าใจคิดว่าเส้นน่ะเขาจะให้รอบเดียวใช่ป่ะแต่ว่าเราสามารถตักท็อปปิ้งอย่างเงี้ยได้ตลอดแต่ว่าเขาบอกว่าเส้นก็เติมได้นะทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่า อันนี้มันเป็นเอ็นเอ็นไก่นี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 ่ต้มมาใหม่ๆเลย้เห็นปะ
โอ เอ็นไก่น่ากินเนาะ
อืมอันนี้เป็นเครื่องในเป็นหัวใจเป็น
มีเครื่องในไก่ แล้วก็อันนู้นคือ
อืม อันนี้เป็นข้อข้อ
โอ้อุ้ยน่ากินอ่ะ เนาะอีทอีท
ใช่
มีเลือดด้วย
นี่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 
เลือดคือแบบว่าก้อนโตๆจุกๆทุกคน
เลือดแบบ จุกจุก ใช่
แล้วเนื้อไก่นู้นเราเติมเพิ่มได้ปะ
เนื้อไก่อันนี้ไม่ได้
ตักกี่รอบก็ได้เหรอ
ใช่จุกจุก
ขาไก่ขาไก่ ตักได้เลย
อื
จุกจุก
ม
น่าอี
ชามพี่แอมดูเป็นไง
น่าอินมากเวอร์เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกินไม่หมด
เออ
ไอสายกินเผ็ดต้องชอบพริกร้านนี้แน่ทุกคนดูดิ เหมือนพริกทำเองอะ แดงเถือกเลยใส่ก็ระวังด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะกินไม่ไหวนะจ๊ะเพราะว่าดูท่าน่าจะเผ็ดมากเลย แล้วก็มีพริกป่นแบบนี้ด้วยนะนี่ ชอบอะ มีเกี๊ยวให้ด้วยนะทุกคนเกี๊ยวกรอบๆนี่ใส่ลงไปในจานได้เลย นี่มาแบบจานเบิ่มๆเลย <laughs> กินหมดไหมเนี่ย
คลุกไม่ได้
คลุกไม่ได้อ่ะแล้วช้อนก็คือไม่เหมือนที่อื่นนะ
เออเออ
ช้อนโคตรยาว เอาเราจะได้จับถนัดถนัดไงไม่งั้นเดี๋ยวช้อนจะร่วงลงไปในจานไง
อืม ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปกินกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า
อืม
อืมฉ่ำๆนี่ค่ะ น่ากินมากเวอร์
อืม